ชาดกว่าด้วยความคุ้นเคยเป็นรสอันยอดเยี่ยม อรรถกถา เกสวชาดก ครั้งพุทธกาลเมื่อพระพุทธเจ้าประทับอยู่ณพระวิหารเชตวันเมืองสาวัตถี ได้ยินว่าในครั้งนั้นท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีได้จัดภัตตาหารถวายสมณะฤาษีพราหมณ์500ชุดทุกวัน ทุกเช้าที่บริเวณบ้านของท่านเศรษฐีจึงเรืองรองไปด้วยผ้ากาสาวพัสของเหล่าพระสงฆ์และคราคร่ำไปด้วยหมู่ฤาษีผู้แสวงบุญ อยู่มาวันหนึ่ง พระเจ้าโกศลได้กระทำประทักษิณพระนคร เมื่อได้ทอดพระเนตรเห็นการถวายทานอันน่าเบิกบานนั้น พระองค์ก็อยากจะถวายภิกษาหารแบบท่านเศรษฐีบ้าง พระเจ้าโกศลจึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวัน แล้วนิมนต์พระภิกษุ500รูป เพื่อให้เข้าไปรับภัตตาหารที่พระราชนิเวศของพระองค์ทุกเช้า พระเจ้าโกศลมีรับสั่งให้สร้างโรงถวายภัตตาหารขึ้นมาอย่างยิ่งใหญ่โอโถง โภชนะที่ถวายแด่พระภิกษุสงฆ์นั้นก็เป็นของปราณีต ไม่ว่าจะเป็นข้าวสาลีที่มีกลิ่นหอมที่ใช้เวลาอบถึง3ปี หรืออาหารเลิศรสต่างๆ ทั้งยังมีพวกข้าหลวงคอยปรนนิบัติระหว่างที่ฉัน แรกๆเหล่าพระภิกษุสงฆ์ก็เข้าไปในโรงภัตตาหาร นั่งฉันอยู่ในนั้น เมื่อเสร็จภัตกิจก็กลับพระวิหารเชตวัน ครั้นวันต่อๆมาเหล่าพระภิกษุเพียงแต่ไปรับภัตตาหารที่เหล่าข้าหลวงประเคนถวาย แล้วนำภัตตาหารนั้นไปสู่ตระกูลอุปถากของตน มอบภัตตาหารอันปราณีตให้แก่คนในตระกูล แล้วรับภัตตาหารใหม่ที่คนในตระกูลอุปถากจัดถวาย แม้ภัตตาหารนั้นจะเป็นเพียงแค่ปลายข้าวกับผักดอง แต่พระภิกษุท่านก็นั่งฉันอยู่ที่ในเรือนตระกูลนั้น อยู่มาวันหนึ่ง มีพ่อค้านำผลไม้จากต่างแคว้นมาถวายพระเจ้าโกศลจำนวนมาก ท้าวเธอจึงมีรับสั่งให้พวกราชบุรุษนำผลไม้นั้นไปถวายพระภิกษุที่โรงภัตตาหาร เมื่อพวกราชบุรุษไปแล้วไม่เห็นว่ามีพระภิกษุนั่งอยู่สักรูป จึงถามกับข้าหลวงที่มีหน้าที่ถวายภัตตาหาร เมื่อรู้ความเป็นไปแล้ว จึงนำเรื่องไปกราบทูลพระเจ้าโกศล ฝ่ายพระเจ้าโกศลเมื่อได้ทรงสดับดังนั้น จึงไปเข้าเฝ้าพระพุทธเจ้าที่พระวิหารเชตวันทันที เมื่อทรงนมัสการพระศาสดาและประทับนั่งในที่อันควรแล้ว จึงทูลถามว่า ข้าแต่พระองค์ผู้เจริญ เพราะเหตุไรพระภิกษุทั้งหลายจึงไม่นั่งฉันภัตตาหารอันปราณีตในโรงภัตอันโอ่อ่าของข้าพระองค์ แต่ได้นำภัตตาหารนั้นไปให้คนในตระกูลอุปถาก แล้วฉันภัตตาหารที่คนในตระกูลนั้นทำถวาย ไม่ว่าภัตนั้นจะดีหรือไม่ก็ตาม พระศาสดาตรัสว่า มหาบพิตร ธรรมดาการบริโภคโภชนะของคนที่มีความคุ้นเคยกันนั้นสำคัญยิ่ง เพราะในพระราชวังอันงามวิจิตรของพระองค์ ไม่มีข้าหลวงคนไหนที่เข้าไปสร้างความคุ้นเคยกับเหล่าภิกษุสงฆ์ แม้พระองค์ก็ไม่ได้มีความสนิทสนม ภิกษุทั้งหลายจึงรับภัตตาหารนั้น แล้วไปฉันในที่ที่ตนสนิทสนมคุ้นเคย มหาบพิตร ไม่มีรสใดจะเลิศล้ำยอดเยี่ยมไปกว่ารสแห่งความคุ้นเคย เปรียงสักถ้วยเล็กๆของคนที่คุ้นเคย ย่อมมีค่ามากกว่าข้าวมธุปายาส กระยาสารท ข้าวยาคู หรือข้าวทิพย์ของผู้ที่ไม่คุ้นเคยกัน แม้ในกาลก่อน ข้าวยาคูธรรมดาธรรมดาของคนที่คุ้นเคยกัน ก็ยังสามารถรักษาโรคได้ แล้วพระองค์จึงทรงนำเอาเรื่องในอดีตมาแสดง ดังนี้ ในอดีตกาลเมื่อพระเจ้าพรหมทัตครองราชสมบัติอยู่ในนครพาราณสี ที่กาสิกรัฐมีพราหมณ์ผู้เกิดในตระกูลสูงและร่ำรวยคนหนึ่งชื่อกัปปะกุมาร เห็นภัยในกิเลสกามทั้งหลาย ได้สละทรัพย์สมบัติทั้งหมด เดินทางสู่ป่าหิมพานต์ บวชตนเป็นฤาษี เที่ยวไปในป่าหิมพานต์หลายปี จนได้พบกับคณะฤาษีคณะใหญ่ที่มีเกสวดาบสเป็นอาจารย์ กัปปะดาบสได้เข้าไปฝากตัวเป็นศิษย์กับเกสวดาบส และเพียงไม่นาน กัปปะดาบสก็ได้รับการแต่งตั้งให้เป็นใหญ่เหนือพระดาบสทั้ง500รูป ศิษย์เดิมของเกสวดาบส เกสวดาบสรักและเอ็นดูกัปปะดาบสมาก ด้วยความที่กัปปะดาบสนั้นเป็นผู้อ่อนน้อมถ่อมตน เชื่อฟังอาจารย์ คอยดูแลอุปถากเป็นอย่างดี แม้จะเป็นผู้สำเร็จสัพพศิลปวิชาจากอาจารย์ทิศาปาโมกข์มาแล้ว แต่กัปปะดาบสก็เป็นผู้ที่เรียนรู้ใหม่ได้เสมอ เสมือนน้ำที่เติมเท่าไรก็ไม่เต็มกระบอก เวลาผ่านไป วันหนึ่ง เกสวดาบสได้พาบรรดาศิษย์ทั้งหมดของตน เดินทางออกจากป่าหิมพานต์ไปยังดินแดนของมนุษย์ เพื่อรับรสชาติอาหารที่นอกเหนือจากพืช ผัก ผลไม้ คณะฤาษีได้เดินทางไปถึงพระนครพาราณสีเมื่อมืดค่ำแล้ว จึงได้เข้าไปพักอยู่ในพระราชอุทยานของพระเจ้ากรุงพาราณสี ครั้นพอวันรุ่งขึ้น ก็ได้เข้าไปบิณฑบาตในพระนคร เมื่อพระราชาทอดพระเนตรเห็นฤาษีคณะใหญ่ และทราบว่าพระฤาษีทั้งหมดพักอยู่ที่พระราชอุทยานนอกพระนคร พระองค์จึงมีรับสั่งให้สร้างอาสมสถานถวาย แล้วนิมนต์คณะฤาษีให้ไปพักอยู่ที่นั่น เกสวดาบสอาจารย์ของคณะจึงรับนิมนต์ เมื่อพักอยู่ที่พระราชอุทยาน เกสวดาบสก็ได้สอนธรรมแก่พระราชาและชาวบ้านที่เวียนมาถวายภัตตาหารอยู่เนืองๆ แต่พอครั้นหมดฤดูฝน เกสวดาบสก็ได้ทูลอำลาพระราชาเพื่อกลับคืนสู่ป่าหิมพานต์ตามเดิม ซึ่งพระราชานั้นเป็นผู้เลื่อมใสในจริยาวัตรอันงดงามของพระฤาษีคณะนี้ไปซะแล้ว แต่ครั้นจะไม่ให้ไปก็คงจะไม่ได้ พระองค์อยากรั้งเกสวดาบสผู้เป็นอาจารย์ของคณะเอาไว้ จึงตรัสว่า ท่านผู้เจริญ ท่านนั้นแก่ชราแล้ว ป่าหิมพานต์ไม่เหมาะกับท่าน แล้วยิ่งการเดินทางไปสู่ป่าก็แสนทุรกันดาร ท่านอย่าไปเลย พักอยู่ที่นี่เถิด ให้พวกศิษย์ของท่านกลับไป เพราะพวกเขายังแข็งแรง ไปไหนไกลก็เหมือนใกล้ ถ้าห่วงว่าจะไม่มีใครดูแล ก็ให้ศิษย์เอกของท่านเป็นผู้ถ่ายทอดวิชาแก่พวกเขาแทนเถิด เกสวดาบสเห็นด้วยกับรับสั่งของพระราชา จึงมอบหมายให้กัปปะดาบสพาบรรดาศิษย์ทั้ง500เดินทางกลับป่าหิมพานต์ โดยที่ตนยังอาศัยอยู่ในพระราชอุทยาน แต่เมื่อกัปปะดาบสพร้อมกับศิษย์ทั้งหลายจากไปได้ไม่นาน เกสวดาบสก็คิดถึงกัปปะดาบสจนร่างกายซูบซีด กินไม่ได้ นอนไม่หลับ อ่อนเพลีย ร่างกายแย่ลงเรื่อยๆ จนเลือดจาง แม้พระราชาจะให้หมอหลวง5ตระกูลมารักษาก็ไม่หาย วันหนึ่งเมื่อพระราชาเสด็จมาเยี่ยมไข้เกสวดาบส พระดาบสได้กราบทูลกับพระราชาว่าถ้าอยากให้ตนหายจากอาการป่วยไข้ ให้ส่งตนกลับไปรักษาที่ป่าหิมพานต์ พระราชาจึงมอบหมายให้นารทะอำมาตย์พร้อมกับพรานป่านำเกสวดาบสไปส่งที่ป่าหิมพานต์ เมื่อส่งแล้วอำมาตย์พร้อมกับพรานป่าก็ได้เดินทางกลับสู่พระนคร ฝ่ายเกสวดาบสเมื่อพบหน้ากับปาดาบสเท่านั้น โรคทางใจก็สงบ หมดซึ่งความกระวนกระวายใจใดๆ หน้าตาแจ่มใสผิวพรรณเปล่งปลั่ง กัปปะดาบสเมื่อได้พบกับอาจารย์ ก็รีบปรุงข้าวยาคูที่หุงด้วยข้าวฟ่างและลูกเดือยให้ฉัน พร้อมกับผักที่ราดด้วยน้ำเปล่าธรรมดาจืดๆ ไม่มีรสอร่อยเหมือนอาหารในดินแดนมนุษย์ แต่เกสวดาบสก็ขบฉันอาหารเหล่านั้นด้วยความอิ่มเอมใจ ที่กรุงพาราณสี พระราชามีรับสั่งให้นารทะอำมาตย์เข้าเฝ้า และมอบหมายให้ไปติดตามดูพระดาบสด้วยความเป็นห่วง นารทะอำมาตย์พร้อมกับพรานป่าคณะเดิม จึงเดินทางไปที่ป่าหิมพานต์อีกครั้ง คราวนี้เมื่อได้พบพระดาบสที่มีแต่ความแข็งแรงสดใสดุจไม่เคยเจ็บไข้มาก่อน นารทะอำมาตย์จึงกล่าวกับพระดาบสว่า ท่านผู้เจริญ พระราชาทรงให้หมอหลวงที่ดีที่สุด5ตระกูล5ขนานมารักษาท่าน แต่ท่านก็ไม่หายจากโรค กัปปะดาบสรักษาท่านด้วยอะไร ท่านจึงหายเป็นปกติ เกสวดาบสกล่าวตอบว่า ดูก่อนนารทะอำมาตย์ กัปปะดาบสให้เราฉันยาคูที่หุงด้วยข้าวฟ่างและลูกเดือย กับผักสดที่ราดด้วยน้ำ ไม่ได้ปรุงรส ไม่ได้อบกลิ่นหอม แต่รสอาหารธรรมดาธรรมดานั้นทำให้เรายินดี บัดนี้เราได้หายจากโรคทั้งปวงแล้ว นารทะอำมาตย์จึงถามต่อว่า พระคุณเจ้าได้ฉันข้าวสาลี ได้ฉันอาหารที่ปรุงด้วยเนื้ออันเลิศรสมาแล้ว ไฉนจึงมายินดีด้วยข้าวฟ่างและลูกเดือยอันหารสมิได้เล่า เกสวดาบสได้ฟังดังนั้นจึงกล่าวตอบว่า ของบริโภคจะดีหรือไม่ดี จะน้อยหรือมาก หากได้บริโภคในที่ที่มีคนคุ้นเคยชอบพอกันอยู่ นั่นคือดีที่สุดแล้ว เพราะรสแห่งความคุ้นเคย คือรสที่ยอดเยี่ยมไม่มีสิ่งใดเทียบได้ นารทะอำมาตย์ได้ฟังคำของเกสวดาบสแบบนั้นก็เข้าใจ อยู่สนทนาด้วยอีกครู่หนึ่ง แล้วจึงขอตัวเดินทางกลับสู่กรุงพาราณสี เมื่อได้เข้าเฝ้าพระราชาแล้ว จึงกราบทูลเรื่องราวทั้งหมดที่คุยกับเกสวดาบสให้ทรงทราบ พระศาสดาครั้นทรงนำพระธรรมเทศนานี้มาแสดงจบแล้ว พระองค์ตรัสว่า พระเจ้ากรุงพาราณสีในครั้งนั้นได้มาเป็นพระอานนท์ นารทะอำมาตย์ได้มาเป็นพระสารีบุตร เกสวดาบสได้มาเป็นท้าวพกะมหาพรหม ส่วนกัปปะดาบสคือเราตถาคต